สวัสดีอสุรกายสัตว์ร้ายใน SCP สามศูนย์ศูนย์แปด ทุกๆท่านกันด้วยนะครับ ยังอยู่กับผมเอง พนักงานดีเด่นประจำอีเกีย คือในวันนี้เนี่ยเรายังอยู่กันในเกมเดิมนะครับ กับเกมห้างปิดแล้วกรุณากลับบ้านกันด้วย เจ้าโง่สำหรับใครคนไหนที่สนใจนะครับ ผมจะทำการทิ้งลิงก์ Patreon เอาไว้นะ แบบว่าอยากจะไปลองเล่นด้วยตัวเอง แต่ว่าเกมเกมนี้คุณต้องเสียเงินนะครับห้าดอลลาร์เป็นขั้นต่ำเนาะคุณถึงจะได้ Alpha Key มา พอได้เสร็จปุ๊บเนี่ยคุณก็เอาไปกรอกใน Steam นะครับ ถือว่าเป็นเกมที่ดีมาก แต่ว่าผมเจอหนึ่งข้อเสียใหญ่ๆละ เกมแม่งไม่ save ให้กู เมื่อวานผมเล่นไปไกลมาก ไม่ save ให้ฉันอย่างนั้นเหรอ เออไม่เป็นไรนะครับ เริ่มเล่นใหม่ก็ได้ ผมนั้นเอ่อทำใจเอาไว้อยู่แล้วเนาะเอาเป็นว่าการเริ่มเล่นใหม่ในครั้งนี้นะครับ เป้าหมายของเรานั่นก็คือการสร้างบ้านนะคุณผู้ชมครับ สร้างบ้านหลังเล็กๆก็พอ แล้วถามว่าทำไมถึงไม่สร้างดีๆไปเลย เพราะว่าเวลากูออกเกมแล้วบ้านกูหายไงสำหรับผมแล้วมันคงเป็นอะไรที่ไม่ค่อยบันเทิงเท่าไหร่นะครับ ถ้าเกิดคุณสร้างบ้านหลังใหญ่โตแล้วบ้านคุณหายอย่างเงี้ย no epic เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราทดสอบระบบโดยการสร้างบ้านหลังเล็กๆก็พอนะแล้วก็พยายามระวังหลังด้วย เพราะว่าเจ้าพวกพนักงานพวกนี้มันชอบเดินมาช้าๆนะครับ แล้วก็เข้าหลังกูอันตรายมากเว้ย แต่ก่อนอื่นผมต้องขออนุญาตฟาร์มก่อน อย่างแรกที่เราต้องมีเลยคือต้องมีค้อนเอาไว้ก่อน เพราะว่าเราจะได้เอาไว้ต่อสู้กับเจ้าพวกนั้นได้ เวลาเปลี่ยนเป็นตอนกลางคืนมันจะได้แบบไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่ไง คุณผู้ชมนึกออกปะไหนดูดิตอนนี้ผมมี อะไรบ้าง มีเศษเหล็กห้าอันใช่ไหม เดี๋ยวต้องการผ้าอีกห้าแล้วก็ต้องการ ไม้อีกห้าโอ้โห มันเลยมึงจังหวะนี้ นี่น่าจะเป็นไม้ ชิ้นสุดท้ายมั้ง โอเค ผมคิดว่าผมน่าจะได้ก่อนที่มันจะมืดพอดีนะครับ นี่ใช่เลย ไปตรงที่ตารางคราฟ เยี่ยม ฉันได้มาแล้ว ว้าว อุปกรณ์อันอื่นนี่ผมยังไม่เคย craft เลยนะ มันมีแบบ hammer ธรรมดาด้วยนะครับ แล้วก็มี wrench อันนี้น่าจะเอาไว้ไขอะไรสักอย่างหนึ่ง แต่ช่างหัวมัน เอาเป็นว่าเรานั้นมีค้อนแล้ว เดี๋ยวลองทดสอบก่อนว่ามันคมไหม เอ้ยไม่ใช่ ต้องลองทดสอบก่อนว่ามันรุนแรงหรือเปล่า Hey guys เออเออผมคิดว่าถ้าเกิดเรามีค้อนนะครับ มันจะรู้สึกสบายมากขึ้นกว่าเดิมเวลาเราเอ่อ ฟาร์มของ เพราะว่ามัน one hit ได้เลยไง เราไม่จำเป็นที่จะต้องเอ่อกดคลิกรัวๆอะไรประมาณนี้เนี่ยเห็นไหมได้ไม้มาเร็วมาก yes yeah มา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 จะมาก็มาไอ้กันก่อนกันก่อนเฮ้ยมันถืออะไรวะ ถือกรรไกรเหรอ เล่นของมีคมอา
No.
ของมีคมเหรอวะฮะ เฮ้ยนิ้วมันเป็นเล็บหรือว่าเป็นอะไรเนี่ยมันเป็นเล็บคุณผู้ชม ตะกี้นึกว่าถือกรรไกร เอาล่ะเดี๋ยวลอง craft อันนี้ดูนะคุณผู้ชม โอ้ hammer เอาจริงๆกูว่าค้อนน่าจะดีกว่าเปล่าเยี่ยม First Aid คุณผู้ชม เอาไว้ทำอะไรได้อะ น่าจะเป็น hammer ขนาดย่อม ใช่เป็น hammer ขนาดย่อมหรือว่ามันน่าจะเอาไว้ซ่อมพวกบ้านอะไรประมาณนี้ไหมผมไม่รู้ ลอง พี วี พี ดู โอ้ god โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้ my god ชิบเป่งแล้วเจ้าหมอนี่แม่งมีศิลปะการต่อสู้ อ๋อ god ดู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  โอ้โหกังฟูกังฟูเหรอฮะ กังฟูทีเกมกูค้างแล้วนี่กูอยู่ไหน คุณผู้ชม มันพาผมออกไปนอกมิติเว้ย และหลังจากนั้นเกิดเรื่องที่น่ายินดีเกิดขึ้นนะครับเกมกูค้าง คุณผู้ชมหลังจากที่ผมสู้กับเจ้ากังฟูตัวนั้นเกมกูค้างกูต้องเริ่มเล่นใหม่ใช่ไหมเนี่ยโอ้เริ่มเล่นใหม่นะครับ The store is closed more like your game is closed please reopen again เอาล่ะคุณผู้ชมกลับมาแล้วนะครับยินดีต้อนรับสู่ตอนกลางคืนในห้างนะซึ่งตะกี้นี้เกมเราหลุดใช่ไหมผมก็เลยไปฟาร์มมาใหม่ก็พอเข้าใจได้นะครับเพราะว่าจริงๆเกมของเขายังอยู่ในเวอร์ชันอัลฟาอยู่มันยังไม่ได้เป็นแบบตัวเต็มอะไรขนาดนั้น bug อะไรมันก็ต้องมีก็เห็นใจนะครับเห็นใจเห็นใจแต่ว่าอย่าหลุดบ่อยเพราะว่าขี้เกียจฟาร์ม <laughs> เอาละครับตอนนี้เรายังอยู่ตรงนี้อยู่ผมอยากจะรู้นะครับว่าไอ้จุดตรงนี้มันคืออะไรอาจจะเป็นจุด spawn หรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ว่าเดี๋ยวเราจะลองไปตรงจุดชมพูตรงนี้แล้วก็ไปสีแดงนะครับผมลืมบอกจุดที่จะสร้างบ้านไปนะจริงๆแล้วเนี่ยผมกะว่าผมนั้นจะสร้างบ้านนะครับไอ้ตรงเขตสีแดงๆตรงนี้ถามว่าเพราะอะไรเพราะว่าไอ้ตรงเขตสีแดงตรงนั้นนะครับมันน่าจะเป็นจุดที่มีอาหารเยอะนั่นหมายความว่าเราน่าจะสามารถเอาชีวิตรอดได้นั่นเองถ้าตรงไหนมีอาหารเยอะยิ่งดีเราจะได้กักตุนอาหารเอาไว้นะครับแล้วเราจะได้ไม่อดตายอยู่เนาะ อุ้ยเกือบไปแล้วเกือบไปแล้ว เอาละมันน่าจะอยู่ข้างในตรงนี้ ทุบแม่งเลยครับสีชมพู โอ้ โอ้ my god นี่คืออะไรเนี่ย มันเป็นเสาเหรอ ไม่เขาวงกต เป็นทางออกเหรอทางออกอะไรเนี่ย Follow the number to get where you are going ต้องตาม ใครจะไปตามได้วะผมคิดว่าตรงสีชมพูน่าจะเป็นเสานะครับเสาอันเนี้ยขึ้นไป เป็นทางออกซึ่งกูคงออกไม่ได้แล้วชาตินี้เอาละครับคุณผู้ชมเรากำลังจะเข้าสู่โรงอาหารใช่ไหมไอ้ตรงดำๆข้างหน้านี่มันโรงอาหารหรือเปล่าวะมันมืดมากเลยนะ ไหนดูหน่อยสิมีอะไรกินบ้าง เออ ทำลายเสร็จปุ๊บกูได้แท่งเหล็กมาเหรอ โอ้โอเคโอเคโอเคฟาร์มแท่งเหล็กตรงนี้ ทางน่าจะได้ดีอยู่นะครับ นี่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 เจออาหารแล้วเจออาหารแล้ว หนึ่งกระป๋องแม่เจ้าว้าวสะดุ้งอ๋อโรงอาหารโรงอาหารโรงอาหารมีวัฟเฟิล yes ทำลายโอ้แหลกเลยจังหวะนี้ ฟาร์มแท่งเหล็กตรงนี้ได้นะครับคุณผู้ชม เนี่ย แท่งเหล็กเพียบเลย เฮ้ยเดี๋ยวฟาร์มไม้ตรงนี้ ฮึดชึบ ฮ่า นี่ประมาณนี้ประมาณนี้ เอาละเราจะสร้างบ้านตรงไหนกันดี ผมนั้นอยากจะลองสร้างบ้านตรงที่ที่มันเป็นที่โล่งๆนะครับผมไม่รู้นะครับว่าถ้าเราสร้างบ้านตรงที่ที่มันมีโต๊ะอย่างนี้แล้วเนี่ยตอนเช้าโต๊ะพวกนี้มันจะสปอนกลับมาที่เดิมหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่อยากจะหาที่โล่งๆแป๊บนึงเดี๋ยวขอเคลียร์เจ้าตัวนี้ก่อน อืมเรียบร้อย งั้นเอางี้ดีกว่าคุณผู้ชมผมจะทำการเคลียร์ตรงบริเวณแถวนี้นะครับ ให้มันเป็นที่โล่งๆแล้วเดี๋ยวผมนั้นก็จะลองสร้างบ้านดูเนาะลองสร้างบ้านดู ประตูหน้าบ้านนี่ เอ่อทำเล็กๆก็พอไหม เอาประมาณนี้คุณผู้ชมครับประตูหน้าบ้าน ว้าวแล้วยังไงเนี่ยกด E อ๋อ โอเคโอเคเราต้องแบบวางแบบเอาไว้ก่อนบ้านมันโคตรอุบาทอะ เออ <laughs> เออเอาประมาณนี้ได้ไหมวะ ผมคิดว่ามันปัญญาอ่อนน่ะมันเป็นบ้านที่ปัญญาอ่อนไม่ไหวแล้วอ่ะทุบด้วยความโมโห บ้านหลังแรก เฮ้ยได้เป็นไงบ้านกูนี่แม่บ้านกูมันหล่อเท่ได้ขนาดนี้วะเนี่ย บ้านฉันโอ้ให้ดูบ้านฉัน ว้าวเอาจริงบ้านขอทานนี่ยังแบบดูดีมากกว่าบ้านกูนะเนี่ยกูอยากจะทุบทิ้งไม่ไม่ไม่เราจะทุบทิ้งความสำเร็จของเราไม่ได้ครับคุณผู้ชมผมใช้เวลาสร้างตั้งห้านาทีเดี๋ยวเอาไฟแปะตรงนี้แม่งเลย alright e โหไฟแบบ ปัญญาอ่อนแถมกูเข้าบ้านไม่ได้ด้วย ทุบทิ้งเลยทุบทิ้งเลยเว้ยเว้ยเว้ย อย่าบอกว่าที่กูทุบตะกี้มันเอาฝากำแพงบ้านกูไปด้วยอะโดเอ้ย ไฟตะกี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเรายังไม่มีเอ่อ roof หรือว่าเราไม่จำเป็นที่จะต้องเอา roof ก็ได้วะเพราะว่าไอ้พวกนี้มันไม่น่าที่จะสามารถเอ่อปีนขึ้นมาได้จริงๆผมอยากจะได้พวกประตูนะแต่ผมยังมองไม่เห็นประตูแป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวขอไปล่อเจ้าพวกนี้มาก่อนผมอยากจะรู้นะครับว่าความสามารถและความฉลาดของเขานั้นสามารถเอ่อฝ่าด่านเข้าไปในบ้านเราได้หรือเปล่า Yes หลบในบ้านเร็ว วี ฮ่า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 โคตรหนูป่ะคุณผู้ชม เพียงเท่านี้นะครับ บ้านเราเสร็จสำเร็จแล้ว ไม่กอด โคตรเทพ สิบเต็มสิบบ้านในฝัน แอ ลากมาเชือดข้างนอก แต่ปัญหาตอนนี้นะครับ ผมนั้นยังมองไม่เห็นเลยเว้ย ว่า ประตูอยู่ตรงไหน คือมันมีแบบเป็นกำแพงใส่ประตู แต่ไม่มีประตูอ่ะ นึกออกไหม โอ้เอาจริงๆเราสามารถไปอยู่ข้างบนก็ได้นะ เพราะว่าเราคราฟบันไดได้ไง แต่ผมหัน object ในเกมนี้ไม่เป็นอ่ะ ตรงนี้ นี่เพื่ออะไรเนี่ย แบบจะได้ปีนขึ้นมาเข้าบ้านกูได้ง่ายกว่านี้ <laughs> ไอ้ เกมนี้กูเกลียดระบบเปิดปิดไฟชิบหายเลย เอาเป็นว่าบ้านเราก็ดูสวยดีนะเนี่ยสิบเต็มสิบคุณผู้ชมครับ ไม่มีการหักคะแนนใดๆทั้งสิ้น อืม อยากจะรู้ว่า wrench มันทำอะไรได้ แป๊บหนึ่งนะ ผมลองเอา wrench ออกมาดูดีกว่านะครับ วู้ เอาไว้ซ่อมหรือเปล่า หรือว่าเอาไว้ไขน็อต ไม่ อันนี้มันทำลายละ เอาไว้ซ่อมบ้านไหม โอ้ไม่ เอาล่ะคุณผู้ชมผมคิดว่าคลิปในวันนี้น่าจะมีประมาณนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปคลิปหน้า ผมนั้นจะทำการเดินทางออกสำรวจเว้ย มันมีจุดจุดหนึ่งที่เป็นปริศนาในใจผมมากๆ คุณผู้ชมเห็นตรงนี้ไหม เนี่ย จุดฟ้าๆพวกนี้นะครับ ที่กระจัดกระจายอยู่ตามแมป ผมอยากจะรู้ว่ามันเป็นอะไรเว้ย เดี๋ยวคลิปหน้าเราค่อยไปหาคำตอบพร้อมกัน ส่วนคลิปในวันนี้เราจะต้องบอกลาบ้านหลังนี้ไปก่อนนะครับ ผมใช้เวลาสร้างร่วม สิบ นาที แซดมาก อย่าลืมที่จะกด ห้าห้าห้า ไม่ อย่าลืมที่จะกดลิฟต์ในช่องคอมเมนต์ด้วยนะครับ ลาก่อน